แต่พูดแต่นั้นแหละไอโยมก็รู้นะ
อือฮึ
ไปเลย
ไปเลยแทง
ชอบใจเลย
ถูก
เรียบร้อย
เรียบร้อยถูก
มันก็ตรงกันนะ
มันก็ตรง
มันก็ตรง
ครับ
แต่คนไปก็ชอบอย่างนั้นไม่ได้
ครับก็ส่วนมากนะครับพระอาจารย์ส่วนมากก็คนก็เขาเรียกไงสภาวะเศรษฐกิจต่างๆอะเนาะ คนก็อยากจะหาโชคลาภอาจารย์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่
แต่ว่าอาตมาไปก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้แสวงหาอย่างนั้นหรอกถึงว่าท่านจะให้มา ท่านให้มาก็ให้มาเอาไปมือเอาไปไปอย่างเงี้ย
ครับ
เอาไปแล้วก็เราก็เอามาแต่ว่าส่วนที่สำคัญแล้วก็สนใจเรื่องธรรมะเรื่องกรรมฐานแต่ธรรมะท่านก็ไม่พูดอะไรแล้วท่าน
ครับ
ก็พูดว่านี่แหละท่านก็ฉายหนังให้ดูนะ
อืม
เดี๋ยวเนี่ยคนมันไปหลงกันตรงเนี้ย
ครับ
แล้วพอเวลาเกิดมามันก็เกิดมากับตรงนี้
ครับ
แล้วมันได้กันมันขอโทษมันเอากันก็เอากันตรงนี้
อืมครับ
เดี๋ยวมึงถึงตกจมอยู่ใน วัฏฏะอยู่อย่างนี้แหละมันไม่ได้ไปผุดไปเกิด
ต้อง ครับ อืม
ถ้าเรา ให้มันแจ้งไงมันทำลายให้มันแจ้งไปหมดถ้ามันไม่มีตัวตนไม่มีอะไรมันก็ไม่รู้จะไปชอบไปเอาอะไร
อืม อืม ครับ ครับ
ส่วนมากท่านก็จะคุยกันเรื่องอย่างนี้
อืมครับ
แต่ถ้าโยมมาก็ไปถามเรื่องอื่นๆไปก็ขอโน่นขอนี่ไป
ครับ
แล้วก็ แต่ท่านก็วาจาสิทธิ์ ไอ้ต้นไม้เนี่ย ไม่ถึง ต้นไม้นี่ ท่านก็มือไปตบต้นไม้
ครับ
มันขวางเลยวันหลังเอาออก ไม่กี่วันตายเลย
อืม
ไม่กี่วันก็ตายเลยต้นไม้ก็ตาย
ครับ
ท่านดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ก็มี เพราะคำพูดของทุกคำพูดอะไรของท่านทุกอย่างนี่
เป็นธรรมะ
มั น ถึงมันจะเป็นคำด่าแต่มันก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะ
ครับ
บางคน บางคน <coughs> มีเคราะห์มีอะไรท่านก็ด่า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  ก็กลับไปก็
ก็หาย
ด่า
ก็ชีวิตดีขึ้น
เสียใจคุณพ่อด่า
ครับ
นั่นแหละผู้ด่ามันจะได้ไม่ต้องเจ็บมากไม่งั้นมันจะเจ็บมาก
อืม อื
มันเสียใจถ้าตอนนี้ดีกว่าไปเสียใจตอนโน้นอะไรเงี้ย
ม อ๋อครับอาจารย์สอนทางธรรมะ
ใช่ใช่
โดยเขาเรียกว่าโดยอ้อมหรือเปล่าอาจารย์
ไม่รู้คำพูดของท่านไม่ดีมันก็ดี
อืม
แต่คนก็มองเห็นว่าท่าน สัปดนอะไรต่างๆ
ครับ
ก็แล้วแต่คนจะมองไป
อือฮึ
คนก็บางคนก็เขาไม่สนใจไม่เข้าไปเพราะถือว่าไม่เรียบร้อยไม่อะไร
ครับ
แต่ว่า ถ้าไปเอาความเรียบร้อยมันก็ไม่ได้มีอะไรเรียบร้อยแต่ว่า
อืม
ถ้าเราไปเอาธรรมะ
ครับ
สิ่งที่ท่านแสดงออกมา
อืม
เหมือนศพ <coughs> ลูกเขากินเหล้าตายเขาก็มาให้ท่าน ก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาช่วยกัน แล่ เนื้อแล่หนังที่มันเมานะมันเมานะ
เมา
เมาตายแล้วก็หลวงพ่อยกศพให้หลวงพ่อแล้ว
ครับ ให้หลวงพ่อไปด้วย
หลวงพ่อแล้วแต่หลวงพ่อจะทำไงกัน
ฌาปนกิจเอง ครับ
ท่านก็มาแลกมาพิจารณาให้ลูกศิษย์ ไปนั่งพิจารณามันก็ เราก็นั่ง แล่มันก็เหมือนแล่เนื้อไอ้ <coughs> เนื้อหมูเนื้อ
เนื้
ไก่อะไรเงี้ยนะ
อครับ
มันก็ไม่ได้ไปมองเป็นว่าเป็นคนก็ไม่เป็นอะไรมัน
อืม
ก็ลองอันนี้ก็คือเนื้ออันนี้ก็คือหนังแล้วก็ให้ดู ส่วนมากไปก็จะไปเป็นอย่างนั้น
ครับ
ส่วน <coughs> ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ยท่านก็บอกว่า ให้ระลึกถึงกู วัตถุมงคลที่มึงเอาไป <coughs> นึกถึงกูเอ่ยชื่อกู บุญบารมีบุญมีพอ
บุญมีพอ
บุญพอก็ช่วยได้บุญไม่พอก็ช่วยไม่ได้
ครับ
ไม่งั้นกูก็เสก คนทั้งคนเลยให้มันมั่งมีหมดแล้ว
ครับ